สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาชิมกับพระราชิมอะไรนะ
อีกทีนะ <laughs> พบกับรายการ
พระราชิม
พี่เติ้ลเชิดนะคะ
พี่มาเติมหน้าเร็วเราโดนยึดรายการแล้วไม่ได้อีแมมกับอีเติ้ลยึดรายการแล้วมึงรีบติด wireless แล้วไปแล้ว นี่คือร้านเผ็ดๆเป็นร้านที่ตั้งใจมากที่อยากมากิน
เป็นร้านที่แคปรูปไปตลอดแต่ไม่เคยได้มาเลยเพราะว่ามันแบบไกลบ้าน
แขกรับเชิญวันนี้ตั้งใจแบบอยากพาพอลล่ามามากอยาก่
ใช
ใช่อะไรมึงอะใช่อะไรเราเรียกมาว่าผักชีลาวเหมาะกับการกินขนมจีน
พี่กี้ทำใน MasterChef อะ
Really?
Yeah.
จริงเหรอหรือว่า acting?
Oh my god.
พร้อมหรือยังไปด้วยกันนะ
กูไม่ให้ใครละ
มึงแม่ก่อน ในการทำรายการกินก็ต้องอธิบายรสชาติ
ไม่รู้เราชิมอย่างเดียวพี่เติ้ลพูดเลย
อืม
เติ้ลจะต้มเส้นมา
ได้เดี๋ยวตักเองก็ได้อบไม่เป็นไรอบกินไปก่อน
ไม่ได้จะตักให้เติ้ลเลย
อ้าว